โอ้สวัสดีทุกคนเราไม่ได้เจอกันนานเลย วันนี้จะมาเบิ่งห้องน้ำของผมกันนะครับโอ้โหห้องน้ำผมนะครับทำมาจากไวเพเนียมนะครับแต่เป็นแก้วเอองงมากเออผมก็งงเหมือนกัน เออแต่ห้องน้ำวันนี้มันไม่ปกตินะครับมันมีหัวคนด้วย อ่า มันไม่มีหรอกล้อเล่น คือคนเฉยโง่แล้วว่า หลังจากที่ผมไม่รักษาตัวมา
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยลุกไม่ได้โอ้ย โอ้ยอาซีบีดียอนยอยยอยเยเย อาจิมิดีอะโต ตีอาสกาโด โดโดเฮ
เพลงเหี้ยอะไรของมันวะกูฟังไม่รู้
อาจิมะ ดิ โต เต จอจอจี จี ซีบีอีดีโต จี เอสโต บู ซีบีดีโตเจ ซีบีบี ตอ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 เลเอซีกีบีดี
เพลงเหี้ยอะไรมึงปัญญาอ่อนโอ้ย สกิบิดีดมดมดมยึดยึดสกิบิดีดม